จอมภพกวินทรา บทที่เจ็ด The Gang จอมภพพากวินทราไปทานข้าวเย็น หญิงสาวไม่ปฏิเสธ เพราะเขาบอกว่าเลี้ยง ชายหนุ่มจึงพาเข้าร้านอาหารประจำ เป็นสถานที่สุมหัวของเขากับเพื่อนๆ แต่เขาก็ไม่คิดว่าจะเจอกับพวกมันครบทุกคน แม้แต่ชานนท์ที่หายหน้าไปหลายวัน ก็มานั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนๆด้วย คริส ทางนี้ วิชัยโบกมือเรียก ทั้งโต๊ะหันมามองเป็นตาเดียวกัน ว้าว พาสาวมาด้วย นี่สเปคมึงนี่หว่า สาครแซวเพื่อนทันที ชานนท์เบือนหน้าหนีไปอีกทาง นวัดยิ้มกลิ่ม รีบปรี่เข้าไปตีสนิทสาวที่เพื่อนพามา ผิวขาวตัวเล็ก ใส่แว่น ผมยาวสีดำสลวย นี่มันสเปคแรกเริ่มเดิมทีของจอมภพเลยจริงๆ แหม นี่มันน้องปีหนึ่งไม่ใช่หรอวะ เออ ทำไม ถอยห่างๆหน่อยไอ้วัด มึงจะเบียดจะสีอะไร น้องเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ย ให้เกียรติหน่อยสิวะ จอมภพตอบอย่างรำคาญ ก่อนจะรั้งเอาร่างของกวินทราออกห่างจากเพื่อน เห็นตาก็รู้ว่ามันอยากจะสี ชวนให้อยากซัดให้ปากแตก น้องชื่ออะไรครับ พี่ชื่อนวัด เรียกพี่วัดก็ได้นะ นวัดแนะนำตัวก่อนเลย ยิ้มเจ้าชู้ส่งไปให้ มั่นใจในความหน้าตาดีของตัวเอง แต่ถ้าผู้หญิงใจไม่แข็งพอ ยังไงก็ต้องโผล่เข้ามาหาเขา ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง บ่อยครั้งที่เขาได้สีเด็กของจอมภพ เพราะความเฉยชาของมันต่อผู้หญิงที่วิ่งเข้ามาหา เออ ชื่อตาค่ะ ว่าแต่พี่วัดก็ได้ มันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยคะ ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อวัดแบบนี้มาก่อนเลย จอมภพกระตุกยิ้มนึกชอบใจความกวนของกวินทราขึ้นมาทันที กับเขาเธอนิ่ง กับคนอื่นเธอกวนประสาทไม่น้อยเลยทีเดียว แบบนี้ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย เออ พี่ขอตัวไปนั่งก่อนนะ นวัดถอยกลับไปนั่งที่ของตัวเอง จอมภพพากวินทราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆของเขาอีกสี่คน หัวหน้าโต๊ะชื่อวิชัย เรียกมันไอ้ชัย ไอ้คริส เรียกพี่ชัยครับน้องตา วิชัยปรามเพื่อน ก่อนจะแนะนำตัวเองยิ้มยิ้ม กวินทรา ยิ้มและพนมมือไหว้ ขวามือไอ้ชัย คือไอ้ชานนท์ เคยเจอกันแล้ว เรียกมันไอ้นนท์ อ๋อ สวัสดีค่ะพี่นนท์ กวินทราปีกเข้าไปหาเลือกที่นั่งข้างชานนท์ นี่มันนั่งอะไรตรงนี้ไปนั่งตรงไหนก็ไป ชานนท์ออกปากไล่ไม่ไหวหน้า แหมพี่ ก็นั่งกับพี่ปลอดภัยสุดแล้วนี่ น้องตาคนที่นั่งตรงข้ามชื่อสาครจอมภพเรียกเพื่อแนะนำคนที่เหลือ มึงไม่ต้องไอ้คริสพี่ชื่อคอนนะครับเจ้าของชื่อรีบปรามเพื่อนชิงพูดเสียก่อนยินดีที่ได้รู้จักพวกพี่นะคะ กวินทราทักทายหน้าซื่อตาใสยิ้มสดใสทั้งที่ใจคอนั้นค่อนข้างขุ่นมัว จอมภพหน้านิ่ง รู้จักกันแล้วใช่ไหม กูพาน้องเข้าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะส่งกลับหอหนุ่มๆหันไปมองจอมภพเป็นตาเดียวกันส่วนคนหน้านิ่งก็ทำหน้านิ่งอยู่อย่างนั้นตานั่งกับพี่ๆก็ได้ เพียงแต่ช่วยเลิกทำตาพลาวๆยิ้มเจ้าเล่ห์จะได้ไหมคะ ขนลุกพี่ลึกถึงพวกพี่จะหน้าตาดี แต่เชื่อตาเถอะไอ้การแสดงออกถึงความเจ้าชู้ มันไม่ทำให้ตาประทับใจอะไรหรอกนะคะ นอกจากจะกลัวเสียมากกว่า หน้าชากันไปเป็นแถบๆเมื่อเจอคำตรงๆของสาวรุ่นน้องจอมภพหลุดหัวเราะออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ จากนั้นก็ทรุดตัวลงนั่งข้างหญิงสาว จะกินอะไรสั่งเลยนะ พี่รับผิดชอบค่าอาหารของเราเอง ส่วนพวกมึง ก็จ่ายกันเองก็แล้วกัน เอียงตัวบอกคนข้างๆเสียงนุ่ม ก่อนจะหยัดกายตรงพูดกับเพื่อนอีกเสียงหนึ่ง การกระทำที่ต่างกันยังเห็นได้ชัดของจอมภพทำเอาทุกคนอ้าปากค้างไปตามๆกัน มันไม่เคยสนใจดูแลผู้หญิงที่ไหนมีแต่ผู้หญิงคอยเอาอกเอาใจ แต่นี่มันทำตาหวานเสียงสอง เพื่อนหนุ่มทั้งสี่คนพร้อมใจกันมองหน้าแล้วก้มหน้ามองแขนตัวเองขนลุกแปลกๆงั้นตาไม่เกรงใจนะคะ หญิงสาวยิ้มกว้างหยิบเมนูมาดู จอมภพมองสีหน้าแววตาแบบนี้ก็รีบดักคออย่างรู้ทันขืนไม่พูดแบบนี้มีหวังกินเหลือทิ้งเหลือกว้างแน่ๆ ได้แต่ต้องกินให้หมดนะ ห้ามเหลือแม้แต่นิดเดียว กวินทราเปิดดูเมนูเพื่อปิดบังใบหน้าขัดใจที่ถูกดักทางเอาไว้ไม่อย่างนั้นจะสั่งให้กระเป๋าฉีกเลย งั้นเอาข้าวผัดทะเลเดือดกับต้มยำทะเลน้ำใสก็พอค่ะ น้ำส้มปั่นด้วย เมื่อเลือกเมนูที่ต้องการแล้วจอมภพก็เรียกพนักงานมาสั่ง จากจานเล็กเป็นจานใหญ่เพราะเขาเองก็หิวเหมือนกัน วิชัยรอสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วจึงถามขึ้นแทนทุกคนที่กำลังสงสัย ไปไหนกันมา น้ำเสียงเรียบๆมือก็ยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นจิบ ตาไปดูห้องมาค่ะ กวินทาตอบ แล้วได้ไหม คอนโดที่ไอคริสอยู่ก็สะดวกสบายนะ สาครถาม ยักคิ้วไปให้จอมภพ เชิงล้อเลียน แต่พอเห็นสายตาของหญิงสาวหนึ่งเดียว ก็ปรับสีหน้าแทบไม่ทัน เออ คือ ตาว่ามันมีอะไรแปลกๆ ไม่รู้ว่าผีหรือคนกันแน่ แต่ขนลุกค่ะ อะไรวะไอ้คริส โครงการพ่อมึง น่าจะไม่มีคนตายไม่ใช่หรอ นวัดเอ่ยถามด้วยความสงสัย เพราะเขาเองก็อยู่โครงการเดียวกัน เพียงแต่อยู่คนละตึก จอมภพถอนหายใจ อันที่จริงไม่อยากพูด แต่มาถึงตอนนี้เก็บไว้ก็เท่านั้น ก็ไม่มีนะสิ อ้าว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ สาครถาม ยิ่งฟังก็ยิ่งงง ตอนแรกก็พาไปดูหอหญิงล้วน แต่ห้องน้ำรวมมันติดหอชาย มึงคิดว่าผู้หญิงจะปลอดภัยไหมวะ กูก็เลยพาไปดูอพาร์ตเมนต์ที่อยู่กลางซอย มึง ระเบียงมันติดกันเว้ย ประตูระเบียงแม่งก็ไม่ปิด ไอห้องข้างๆ เสือกคางเสียงลั่น กูก็เลยลากน้องเขาออกมา นอกจากผนังจะบางแล้ว ประตูแม่งยังมีรอยงัด ใครจะเข้าตึกก็ได้สบายเลย กูว่ามันอันตรายไป สำหรับผู้หญิงอยู่คนเดียว ได้ฟังแบบนั้นก็ทำเอาทั้งโต๊ะกั้นหัวเราะ มีแต่กวินทราที่อ้าปากค้าง อ้าว แล้วคอนโดมึงล่ะ จอมภพถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะตอบคำถาม เออ นั่นก็อีก ไอห้องว่าง มันห้าศูนย์ห้า แต่ไอห้องข้างบน มันดันเล่นผีผ้าห่ม ไม่มีเกรงใจชาวบ้านเลย กูจะบ้า มึงเลือกวันดีว่ะ แม่งเจอจังๆเลยสิ นวัดหลุดหัวเราะออกมาจนได้ พลอยทำให้คนอื่นหัวเราะตาม แม้แต่ชานนท์ก็ยังยิ้มยิ้ม คาตากูเลย ดีที่น้องตาไม่เห็น ได้ยินแค่เสียง พี่ พูดจริง ทำไมไม่บอกตา กวินทราถาม จอมภพยิ้มหวานส่งไปให้ บอกไม่บอกก็มีค่าเท่ากัน เพราะพี่คงไม่ให้อยู่ในที่แบบนั้นหรอก ไม่ต้องเป็นห่วง เสียงโห่ดังขึ้นจากเพื่อนๆ คนถูกล้อถลึงตาใส่ แต่ไม่มีใครเกรงกลัว ต่างหัวเราะยิ้มไปตามๆกัน หญิงสาวอยากหยิกเขาให้เนื้อเขียว แต่เธอก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ถือเป็นประสบการณ์ก็แล้วกัน ที่ต้องมาเจออะไรแบบนั้น ย้ายสิ้นเทอมใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปอยู่ห้องพี่ก็ได้ เพราะเดี๋ยวพี่จะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้าน ขับรถไปมาก็โอเค วิชาโรงเรียนไม่เยอะ สบายๆ แหม เสียงสองเลยนะมึง กับพวกกูเนี่ยเสียงแข็งเป็นหิน กับน้องตา เสียงอย่างกับนุ่น หนุ่มเหลือเกิน กินกินไป อย่าพูดมาก จอมภพสั่งเพื่อน เลี่ยงประเด็น พอดีกับอาหารที่สั่งไป พนักงานยกมาเสิร์ฟ กวินทราจึงลงมือกินอย่างตั้งใจ รสชาติดีถูกปาก ถึงราคาจะสูงไปสักนิด แต่ก็ถือว่าผ่าน จอมภพเองก็ตักข้าวแบ่งกันกินเหมือนกัน กลุ่มเพื่อนๆยังคงคุยกันเบาๆ คุยไปเสียทุกเรื่อง ทำให้บรรยากาศเป็นกันเอง ผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นส่วนเกินแต่อย่างใด กวินทราลุกจากโต๊ะไปเข้าห้องน้ำ หลังจากจัดการอาหารจนอิ่ม เหลือเพียงนิดหน่อย จอมภพจัดการต่อจนเรียบร้อย เป็นโอกาสให้ทุกคนซักฟอกเพื่อนอย่างสะดวกสบาย ทุกคนต่างใช้สายตาบังคับอ้อนวอนให้จอมภพเปิดปากบอกเล่า เรื่องราวของตัวกับหญิงสาวรุ่นน้อง คนนี้กูเอาจริง พ่อแม่กูโอเค หลุดปากออกไป หลังโดนกดดันอยู่หลายวินาที ชายหนุ่มส่ายหัวไปมาระอาใจกับกลุ่มเพื่อน เขาร้ายแค่ปาก แต่พวกเวรนี่ร้ายยิ่งกว่า เฮ้ย อุทานออกมาเกือบจะพร้อมกันทั้งสี่คน เสียงดังพอสมควร จนคนอื่นต้องหันมามองตาเดียวกัน นวัดหันไปมองชานนท์ด้วยสายตาสงสัย มึงไม่ต้องมองกูเลยไอ้วัด กูรู้แค่ว่าเด็กนั่นเป็นแฟนคลับไอ้คริส สมัยแข่งรถแค่นั้น ทุกคนเบนสายตากลับมาที่จอมภพอีกครั้ง น้องเขาเป็นแฟนคลับกูก็จริง แต่กูดันปากหมาใส่ น้องเขาก็เลยชังน้ำหน้ากู วันลอยกระทง กูรำคาญไอ้เชี่ยนนท์ มึงถามไม่ใช่ แม่งเซาซีจะลอยกระทงกับกูให้ได้ ผัวก็มี เสือกจะกินกู กูเลยหนีไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปเจอน้องที่นั่น เห็นถือกระทงมาสวย กูชอบ ก็เลยหน้าด้านไปลอยกระทงกับน้องเขา จอมภพเปิดปากเล่า น้ำเสียงนุ่มทุ้ม ยามเอ่ยถึงกวินทรา คนฟังกรอกตามองบน ค่อนขอดในใจว่ามันเป็นเอามาก มีเสียงสองเสียงสาม ยามด่าเพื่อน นี่มึงลอยกระทงเดียวกับน้องเขาเลยเหรอวะ วิชัยถามย้ำ มัวแต่ห่วงชานนท์ก็เลยไม่สนใจกับคนที่ไปด้วย เออ ถ้าอธิษฐานพร้อมกันได้นะ กูทำไปแล้ว แต่น้องไม่เล่นด้วยกับกูเลย คนหน้าด้านไปขอลอยกระทง ยืดอกอย่างภูมิใจ เคยทำแบบนี้กับใครเสียที่ไหน มึงเห็นน้องเขาเป็นความท้าทายเหรอวะ นวัดถาม รู้สึกอยากลองของขึ้นมาเหมือนกัน แย่งเด็กเพื่อนดู น่าสนใจไม่น้อย ตอนแรก กูก็คิดแบบนั้นเว้ย ยิ่งนานวัน น้องยิ่งไม่สนใจกู กูก็เลยนอยว่ะ น้อยใจชิบ พอพาไปบ้าน แทนที่น้องเขาจะปลื้ม กลายเป็นว่ากูโดนรุมทั้งบ้าน เป็นอีกเรื่องที่ทำให้กลุ่มเพื่อนตาโตกับสิ่งที่ได้ยิน ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นไปได้ ผู้หญิงร้องตามไปที่บ้านเป็นสิบ แม่ไม่เคยพาไป ส่วนคนที่ไม่อยากไป มันกลับลากไปเจอกับพ่อแม่จนได้ เออเนาะ โอ้โห น้องตานี่ ผู้ทรงอิทธิพลในบ้านของมึงเลยเหรอวะ พาผู้หญิงเข้าบ้านคนแรก กลายเป็นลูกรักแทนมึงง่ายๆเลย สุดยอด กูว่าถ้ามึงไม่จริงจังอย่ายุ่งกับน้องมาดีกว่า สงสารว่ะ สาครบอกด้วยน้ำเสียงหนักใจแทนรุ่นน้องดูซื่อๆแม้จะกวนประสาทอยู่ไม่น้อยแต่คงไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของจอมภพได้หรอก ไอ้เชี่ยกูจริงจังสิวะไม่งั้น จะพามาให้พวกมึงรู้จักทำไมมึงเคยเห็นกูพาใครมาให้พวกมึงรู้จักด้วยตัวเองแบบนี้บ้างวะมีแต่ผู้เสนอหน้ามาเองทั้งนั้น จอมภพไม่ยอมรับหรอกเรื่องแค่อยากเอาชนะ เพราะเขาไม่มีคู่แข่งใดๆนอกจากใจตัวเองกับเงื่อนไขที่หญิงสาวยื่นให้ สรุปว่าคนนี้มึงจริงจังแน่ๆชานนท์ถามย้ำ ตั้งแต่กลับไปคืนดีกับโจนาธานความรู้สึกที่มีต่อจอมภพมันก็จางหายไปมาก อาจเพราะสนิทกันที่สุดเลยห่วงก้างไม่อยากให้จอมภพสนใจใครมากกว่าตัวเอง แน่เว้ย คนนี้กูจีบจริงจังคนเดียว พวกมึงต้องเป็นหูเป็นตาให้กูด้วย ถึงน้องตาจะมีเป้าหมายชัดเจนคือเรื่องเรียน แต่กูจะแทรกซึมทีละนิด พรุ่งนี้พวกมึงไปช่วยกูขนของจากห้องย้ายกลับบ้านด้วย จอมภพยืนยันหนักแน่นก่อนจะบอกเพื่อนๆให้ไปช่วยขนของ อย่าบอกนะ ว่ามึงจะให้น้องไปอยู่ที่ห้องของมึงนวัดถาม มองเห็นช่องทางบางอย่างในใจ เออสิวะ ไอ้วัด อย่าเสือกมาตีท้ายครัวกูคนนี้กูไม่ยอมให้มึงเอาไปเล่นๆได้หรอก มึงกับกูแตกหักกันแน่ เออ กูเกลียดชิบหายไอ้พวกรู้ทัน แต่ถ้าน้องเขาเล่นด้วยกับกู มึงก็ต้องยอมปล่อยมือละวะนวัดหัวเราะเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆแต่แววตานั้นเอาจริงท้าทายจอมภพอย่างเห็นได้ชัด ไอ้วัด มึงอย่าทำระยำหักหลังเพื่อน สาครด่าปรามให้เพื่อนทะเลาะกันแต่ดูเหมือนนวัดจะไม่ยอมหยุดง่ายๆ มึงก็คิดซะว่าเป็นการทดสอบใจเด็กมึงก็แล้วกัน จอมภพไม่ตอบตกลงใดๆเพราะเขาไม่มีความมั่นใจในความรู้สึกของกวินทราเลย ถ้าเธอรักเขาหรือแสดงอาการออกมาสักนิด เขาจะลองดูแต่นี่เธอเฉยชาเอามากๆหากนวัดเข้าถูกจุดเขาอาจจะเสียเธอไป และเพื่อน ก็คงมองหน้ากันไม่ติดไปตลอดชีวิต จะโทษใครได้ จะโทษใครไม่ได้เลยในตอนนั้น ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่กวินทราเดินกลับมาทันได้ยินพวกเขาถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของเธออาจจะเป็นโชคดี ที่ตู้โชว์ด้านหลังช่วยบังคนตัวเล็กไว้ได้มิดจากสายตาของพวกเขา มึงอย่าดูถูกผู้หญิงนะไอ้วัด น้องเขาจะเสียหายไม่ว่าเขาจะรักหรือไม่รักกู น้องเขาก็ไม่ใช่ของเล่นของมึง เขาเป็นคนมีชีวิตมีความรู้สึก ที่กูปกป้อง เพราะกูแคร์เขาจากใจจริง ไม่ใช่เพราะหวงก้างอย่างที่สายตาของมึงมองกูในตอนนี้ ทั้งโต๊ะเงียบไม่มีใครพูดอะไรกวินทราเดินถอยหลังออกไปสามก้าว แล้วเดินมาใหม่ออกมาจากตู้โชว์เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเธอกลับมาแล้ว มีอะไรกันเหรอคะเงียบเชียว เรื่องเสแสร้งหญิงสาวทำมันได้ดี หน้าซื่อตาใสยิ้มให้ทุกคนจอมภพยิ้มตอบก่อนจะควักเงินออกมาวางตามสัญญาบ่งบอกว่าจะไปโดยไม่คิดจะพูดอะไรอีก ตากลับก่อนนะคะ ผ้ายังไม่ได้ซักเลยสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆทุกคน หญิงสาวบอกลาและเดินตามคนตัวสูงไปอย่างเร่งรีบ ปลื้มใจนิดๆที่เขาปกป้องเธอทั้งต่อหน้าและลับหลัง คะแนนในใจเทไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สำหรับการแสดงตัวปกป้องในครั้งนี้ จอมภพขับรถออกมาได้สักพักโดยการจราจรที่แน่นขนาดของเย็นวันศุกร์ไฟแดงทำงานเต็มประสิทธิภาพทุกแยกถนนที่ผ่านมา อาทิตย์หน้าไปดูคอนโดอีกรอบโครงการใกล้ๆกัน กับห้องเพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดมันเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยพี่ซื้อไว้ตอนไปแข่งรถอยู่ ได้เงินมาเยอะพอสมควรในช่วงนั้น พี่มิตรแนะนำให้ไปลงทุนกับพวกหุ้นคอนโดบ้านที่ดิน หอพัก ในหลายๆจังหวัด ส่วนห้องที่พี่อยู่ตอนนี้พ่อยกให้ตอนเรียนจบม.ปลาย แต่พี่จะไม่ให้ตาไปอยู่ห้องนั้นเพราะมันเข้าถึงได้ง่ายพี่เป็นห่วง หว่านพืชหวังผลหรือเปล่าคะ หญิงสาวถามเสียงเรียบ ใบหน้าแต้มยิ้มบางๆสายตามองออกไปที่วิวนอกรถ ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วความมืดค่อยๆคืบคลานเข้ามา แสงสว่างจากไฟฟ้ากระจายอยู่ทั่วทุกที่ บนถนนยังคลาคล่ำไปด้วยยานยนต์ผู้คนที่เดินขวักไขว่บนบาทวิถี ชีวิตคนกลางคืนกำลังเริ่มต้นขึ้น เปล่าแค่อยากพาไปดูถ้าไม่ชอบไม่เชื่อใจพี่ ก็ไม่ต้องย้ายเข้าไปก็ได้ น้ำเสียงราบเรียบไม่บอกความรู้สึกใดๆของเขาทำให้กวินทราเบือนหน้าหนีกลับไปมองเขานิ่งๆ เพื่อนๆพี่ไว้ใจได้มากแค่ไหน จอมภพละสายตาจากถนนมามองหน้าของเธอแวบหนึ่ง ก่อนจะหันกลับไปสนใจเส้นทาง ขึ้นชื่อว่าคน ไม่มีใครดีที่สุดหรือเลวที่สุดหรอก พี่เองก็เหมือนกันใจคนมันยากแท้หยั่งถึง ถึงแม้คำโบราณท่านว่าแม่น้ำลึกแค่ไหนก็หาอะไรมาวัดความลึกได้ แต่ใจคนมันยากนัก ที่จะวัดได้ว่าลึกแค่ไหน เป็นคำตอบที่กวินทราเข้าใจได้อย่างดี ถ้าไม่ได้ยินพวกเขาคุยกัน เธอก็อาจจะไม่เข้าใจมากขนาดนี้ ความเงียบแทรกเข้ามาในรถ บรรยากาศจึงดูอึดอัดแปลกๆ อันที่จริง ถ้ามีเวลาว่าง ไปเรียนศิลปะป้องกันตัวเพิ่มนะ ผู้หญิงเป็นเหยื่อได้ง่าย อย่างน้อยๆ เราก็จะได้เอาตัวรอดในยามฉุกเฉิน เวลาที่มองหาใครช่วยไม่ได้ในขณะนั้น ไว้พี่จะพาไป จอมภพบอกน้ำเสียงอ่อนลง ไม่เรียบนิ่งอย่างก่อนหน้า เหมือนสภาวะตึงเครียดของเขาผ่อนคลายลง อาทิตย์หน้าพี่วีจะมาเยี่ยม ถ้าไม่ว่าอะไร ตาอยากพาพี่วีไปดูห้องด้วย กวินทรา ไม่เชิงตอบรับ แต่อยากพาพี่ชายไปด้วย การจะย้ายห้องต้องปรึกษาคนที่บ้านก่อน แล้วเธอก็ยังไม่ได้คุยกับแม่หรือคนในบ้านเลย จอมภพหันควับ โชคดีที่รถติดไฟแดง ไม่อย่างนั้น รถคงจะลงข้างทางไปแล้ว พี่วีคือใคร ตอบมาก่อน พี่ชายที่เป็นตำรวจไงคะ กวินทราบอก สายตาหันไปมองข้างทาง ขยับแขนขึ้นกอดตัวเองนิดๆ อากาศภายนอกเริ่มเย็น บวกกับแอร์ที่รถ ทำให้เธอรู้สึกหนาวขึ้นมาเล็กน้อย หนาวเหรอ เขาถาม พลางเอื้อมมือมาเบาแอร์ เอี้ยวตัวไปหยิบเสื้อคลุมในกระเป๋าเป้ด้านหลังส่งให้หญิงสาว กวินทราขอบคุณเบาๆ ก่อนจะพยักหน้าให้เขา หันไปดูทาง แล้วสัญญาณไฟก็เปลี่ยน จากสีแดงเป็นสีเขียวพอดี จอมภพยิ้มมุมปาก อย่างน้อย หญิงสาวก็ไม่ปฏิเสธเสื้อคลุมของเขาที่ใส่เมื่อเช้า ก่อนจะถอดทิ้งไว้ในรถ ตอนที่ไปรับเธอ หญิงสาวบวกคะแนนเพิ่มในใจ จาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ให้กับความใจดีและห่วงใยของเขา เพิ่มทีละน้อย เผื่อเอาไว้สำหรับความผิดหวังเสียใจในอนาคต พี่ว่าเราเคยเจอกันมาก่อนนะ แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ มันรู้สึกเหมือนจะนานมาแล้วนะ กวินทราหันกลับมามองหน้าคนพูด ซึ่งเขาก็หันมายิ้มบางๆ ไม่น่าจะเป็นไปได้ เราเจอกันครั้งแรกคืนนั้น ก่อนหน้านั้นเราไม่เคยเจอกัน แต่พี่คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเราเคยเจอกันแต่นานมากๆ ที่ไหนสักแห่งจำไม่ได้ จอมภพบอกสีหน้าครุ่นคิด อยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้เสียอย่างนั้น ประหลาดแท้ๆ ไว้พี่จำได้จริงๆจังๆ ค่อยมาพูดอีกทีก็แล้วกันนะ ตาว่าพี่แค่คิดไปเองมากกว่า ชายหนุ่มนิ่งไป แต่เขายังไม่ล้มเลิกความคิด มันมีบางอย่างสะกิดใจ แต่คิดไม่ออกว่าอะไร กวินทรากระชับเสื้อคลุมเข้าอีกนิด กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือกลิ่นเจ้าของเสื้อก็ไม่รู้ที่ลอยเข้ามา มันก็หอมแบบผู้ชาย แต่มันให้ความรู้สึกต่างออกไปเล็กน้อย อาจเพราะมันเป็นเสื้อของเขา คนที่เธอปลื้มมั้ง ไม่ไม่ ตอนนี้เธอไม่ปลื้มเขาแล้ว แค่ผู้ชายปากเสียที่พยายามแกล้งเป็นคนดี เป็นอะไรไป นิ่งเลย หญิงสาวปลายตามองเล็กน้อย ก่อนจะเบนสายตากลับไปที่วิวนอกรถ พี่เคยดูหลวงพี่ชื่อดังคนหนึ่งเขาเทศไหมคะ จอมภพ หน้านิ่วคิ้วขมวด ใครนะ คนที่เธอเอ่ยถึง ใครอะ หลวงพี่ก็บอกอยู่ว่าเป็นพระ ลองไปเปิดดูนะคะ ท่านสอนดี โดยเฉพาะเรื่องความรักของหนุ่มสาว ตาว่าท่านพูดจริงนะ ไม่ได้จะชวนธรรมะธรรมโมอะไรหรอก เพราะรู้ว่าผู้ชายแบบพี่กิเลสมันเยอะ เอ้า ถึงพอดี ขอบคุณนะคะที่มาส่ง กวินทาพูด พลางยกมือหยิบกระเป๋าผ้ามาถือไว้ พอเขาจอดรถ เธอก็เปิดประตูลงจากรถทันที ขืนอยู่นาน มีหวังเธอจะซวยเอาได้ จอมภพจะเรียกก็ไม่ทัน นี่เขาโดนเธอหลอกด่าแล้วใช่ไหมเนี่ย แสบจริง ยายแว่น ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพารถเคลื่อนที่ออกจากหน้าหอพัก ตรงกลับบ้านเพื่อหาความจริง เรื่องที่เคยเจอกวินทราแต่ก็นานมาแล้ว หน้าตึก หอพักนักศึกษาหญิง วีนาที่ยืนรออยู่นานแล้วรีบตรงเข้ามาหาเพื่อนสาวทันที เรียวปากขี้ยิ้มกว้าง ตั้งใจจะล้อเลียนแต่ต้องหุบยิ้มฉับ เพราะกวินทรายกมือห้าม ทั้งที่ยังไม่ยอมเดินเข้ามาใกล้ เท่านี้ก็รู้ได้เลยว่าเพื่อนสาวโกรธเธอ พอไม่ต้องมาแก้ตัว เธอเข้าข้างเขาเต็มๆเลย กวินทราห้ามไม่ให้เพื่อนสาวพูดอะไร เธอรู้ว่าคงเป็นคำแก้ตัว ทั้งที่วีนาเป็นคนนัด แต่ดันหนีไปกับแฟน ตา ตัวโกรธเขาเหรอ เขาขอโทษนะ วีนา เดินตามขอโทษต้อยๆ แต่เพื่อนสาวก็ยังไม่เห็นใจอย่างใด กวินทราหันมามองพร้อมหน้านิ่ง เธอไว้ใจเขาได้ยังไงหนูนา เธอไม่คิดหรอว่าเขาอาจจะพาฉันไปปู้ยี่ปู้ยำ ร่วมหัวร่วมหาง เพื่อนใจร้าย กวินทราหน้างอ ตอบว่าเพื่อนสาวน้ำเสียงจริงจัง วีนาหน้าตึง เรื่องความผิดก็รู้ตัว แต่เพื่อนก็ต้องเข้าใจเธอเหมือนกัน ก็ถ้าเธอไม่ไว้ใจเขา เราไปกับเขาทำไม นั่นก็เพราะเธอเชื่อใจเขาระดับหนึ่งเหมือนฉันนั่นแหละ กวินทราอึ้ง เถียงไม่ออก เลยแท้ไปอย่างไม่ยอมรับ อย่างน้อยใจเธอก็เชื่อว่าจอมภพไม่ทำอะไรเธอแน่ๆ แต่เธอไม่บอกฉันสักคำ เธอผิด ก็ขอโทษแล้วไง วีนาหน้าบึ้งเริ่มเสียงดังขึ้น กวินทราหันไปมองหน้าเพื่อนหน้าตึงด้วยความไม่พอใจ ตั้งสติสงบใจด้วยการสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆระงับอารมณ์ เธอไม่อยากเพิ่มปัญหาให้ตัวเองอีกแค่ปริยาคนเดียวก็หนักใจพอแล้วหนูนา ถ้ายังเห็นฉันเป็นเพื่อนอย่าทำแบบนี้อีกควรเป็นเธอที่โทรบอกฉันเองแต่นี่เธอไม่คิดจะโทรบอกฉันสักครั้ง คนผิดคลายความบึ้งตึงลงเมื่อน้ำเสียงของเพื่อนลดความเข้มดวงตาขึงโกรธก็อ่อนแสง ขอโทษดีกันนะตา กวินทรามองมือของเพื่อนที่เกาะแขนอย่างพยายามอ้อนเธอต้องเป็นทาสของฉันสามวันนับจากวันนี้ ได้สิ วีนาตอบรับโดยไม่มีข้อแม้ใดๆ รายงานต้อง present วันพุธเธอทำหรือยัง ถ้าจะให้ฉันหายโกรธไปเอารายงานมาทำที่ห้องฉัน ฉันจะได้ซ้อมก่อนเร็วๆด้วย สั่งเพื่อนเสร็จก็ล้วงกุญแจจากกระเป๋าผ้าก่อนนึกขึ้นมาได้ว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าของตัวเองที่สะพายไหล่วางกระเป๋าผ้ากับพื้นเพื่อรูดซิปกระเป๋าผ้าที่สะพายสีน้ำตาลกระเป๋าใบใหม่เหรอสวยนะ กวินทราหันควับไปมองยังไม่ไปอีก ถ้าช้าจะให้ present เองนะ วีนาหัวเราะเบาๆก่อนจะเดินกลับไปที่ห้องของตัวเองซึ่งอยู่ชั้นห้า กวินทราส่ายหน้าไปมาก่อนจะเปิดประตูห้องเข้าไป ความมืดยังคงปกคลุมเหมือนเดิม แสดงว่าปรียายังไม่ถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ ถือว่าเป็นโชคดีของเธอสินะ หญิงสาวเอื้อมมือมาคว้ากระเป๋าผ้าเข้าไปในห้องแต่เสื้อที่คลุมตัวอยู่ก็ร่วงลงพื้น ทำให้คิดได้ว่าเธอมีของสองอย่างจากจอมภพติดมือมาด้วย ทั้งเสื้อทั้งกระเป๋า ติดสินบนแบบนี้ก็ได้หรอ ถึงปากจะพูดแบบนั้นแต่กวินทราก็เก็บทุกอย่างเข้าห้องจัดการกับตัวเองให้พร้อมสำหรับทำรายงานกับวีนา ตัดเรื่องอื่นทิ้งไปก่อน